สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่นรถก่อสร้างนะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับเป็น part ที่ 44 แล้วนะ หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิป แบบนี้มานานเลยนะ มีรถแบบเดียวนะแต่มีมาให้สองสี สีส้มกับสีฟ้าครับ เดี๋ยว แม็ก หนา โอ้ถุงยาวเดี๋ยว ถุงให้มาใหญ่เหลือเกิน ฝืดสักหน่อย หมุนได้รอบทิศทางอยู่นะแต่ฝืดสักหน่อยไม่รู้มีลานหรือเปล่า โอ้ไม่มีลานเป็นล้อฟรี คันใหญ่ก็จริงแต่ไม่มีลาน ตรงนี้ดัดได้อยู่นะ ได้อยู่ เป็นล้อฟรีไม่มีลานนะครับเสียดายเหมือนกัน
คือแต่ราคาแพงกว่ารถคันเล็กซะอีกนะเนี่ย
เหมาะให้เด็กๆนะไปเล่นกันได้มากกว่า3 ขวบขึ้นไปนะครับทำชุดนี้เสียดายไม่มีลานนี่แหละนะ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสีส้มนะเหมือนกันแหละนะ แต่ว่า มีมาให้สองสีเท่านั้นเอง เห็นไหม ถุงใหญ่ดีอ่ะ ปากถุงดี มาดูแบบหนึ่ง คันนี้ก็ไม่มีลานเป็นล้อฟรีเหมือนกัน ตัวนี้ดัดดีกว่า รถคันสีฟ้านั่นเนี่ย หมุนได้รอบทิศทางนะครับ หมุนได้รอบทิศทางเลย ก็ชุดนี้ไม่มีลานนะแต่ว่าเหมาะที่จะเอาไว้เล่นในกองดินกองทรายอะไรกันได้นะ ก็ดีอยู่อย่างตรงนี้แหละนะ มันมีล็อกนะ เป็นข้อต่อล็อกนะ หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับชุดนี้นะไปหาดูกันได้ครับ คลิปหน้า กลับมาพบกันอีกใหม่นะครับ